เอาว่ะ คุณไข่สวัสดีจ้าจากป้าวันเนาะพี่วาดก็ให้หัวใจพลังบวกมาป้าวันก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ามา โอ้ยป้าวันเมื่อวานหนูไปหงายหลังอยู่บ้านพี่ต้นไม้ไหมป้าวัน สุหักใจมากกว่าเห็นว่าเอ้า <laughs> น้องวินนี่ดีครับ เอ้าผู้ใดน้อยนี่เนาะอันนี้ คือ มณีรัตน์ มันผู้ใดน้อยนี่มณีรัตน์นี่เหรอ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะอัน สวัสดีจ้า คุณ พี่ พันสุดสุดสวย ตะกี้น้องน้ำใส อยู่แอร์พอร์ตอ๋อโอเคโอเค ขึ้นเครื่องจะมาไทยแล้วใช่ไหมพี่ต้นไม้ เดินเป็นตาอยากหัวคือจั่งนี่น้องว่าแดงอันอยู่ข้างนอกเนาะ หน้านี้มันพวกเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นหน้าหิมะเนาะ แต่ช่วงนี้อั่น หิมะมันหลายหลายแล้วบัดทีนี้อั่น มันเป็นน้ำแข็ง แต่มันกำลังละลายเนาะ ระวังระวังข้างนอกนะป้าวัน เชื่อไหมมาล้มอยู่ในบ้านน่ะป้าวัน เมื่อวานเนี้ย หงายท้องอยู่บ้านพี่ต้นไม้อะ หนูนั่งไงแล้วทีนี้ ไม่ได้ดู เป็นดันไปนั่งขอบเก้าอี้ แล้วเก้าอี้มันเลื่อนหนีหนูไง หนูก็เลย หงายหลัง โอ๊ยป้าวัน หนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไหมป้าวัน ยายไพหาย เนี่ย อีกคน หิมะกบไปแล้วมั้งล่ะ นอนก่อนครับพี่สาว ตี 1แล้วครับ ไข่นุ้ยพักผ่อนพักผ่อน ดูแลตัวเองด้วยไข่นุ้ย ไว้พ้อกันมื้ออื่น น้องน้องชาย ฮัลโหล อีอะไรนะป้าวัน หนูอ่านไม่ออกว่าภาษาอังกฤษไหมป้าวัน EWGO ฝันดีครับน้องชาย ขอบใจสำหรับมื้อนี้เด้อน้องชายขอบใจหลายๆ ขอบคุณทั้ง30 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณ วันเวลา หึ วันเวลา วันเวลาอย่างน้อยไอ้กระท่อม คุณไข่นุ้ยทำงาน เก็บเงินเยอะๆ หอบกลับไทยว่าซั่นว่า อุ๊ย น้องสาวที่สวัสดีจ้า เอาอัน เอ้อ ไอ้กระท่อม เจ้าตอบหนูหรือยังที่หนูถามเจ้าว่าที่ถ่ายทอดสดมื้อนี้แม่นพ่อกับแม่บ่ อบอุ่นนะจ้า แม่นๆๆๆอบอุ่นอยู่จ้า สาวที่ลีสวัสดีครับ อบอุ่นดีอยู่สาวที่ลียอมรับอยู่บ้าน พี่ๆน้องๆ มาหาดีอยู่จ้ะ